นี่นะครับรถสินค้ายามบ่ายนะครับขบวน 778 ล่าช้าหนักมากนะครับ มาจาก Alsthom นะครับหมายเลข 4224 ผ่านมาแล้วขบวน 778 นี่ครับบรรยากาศสถานีนาสารนะครับยามบ่ายๆร้อนๆนะครับ คนไม่ค่อยจะมีไม่มีคนเลยนะครับเนี่ย เพราะ46ก็ออกไปแล้วนะครับ วันนี้ล่าช้ามา400เรียกว่า440นาทีนะครับขบวน 778 ล่าช้ามานะครับ 778 มาจากหาดใหญ่นะครับไปทางสถานีชุมทาง บางซื่อครับ จากชุมทางหาดใหญ่ครับ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง จบไปแค่นี้นะครับ สั้นๆ สวัสดีครับ